ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทมิราเคิล หนึ่งหกหนึ่งแปด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด โลกแห่งสุขภาพและความเยาว์วัย สารจากท่านประธาน กฤษ หยิโอมาส บริษัทมิราเคิล หนึ่งหกหนึ่งแปด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มีเจตนารมณ์ที่จะมุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง โดยมีสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเห็นผลชัดเจน สามารถสร้างรายได้ให้ท่านได้อย่างรวดเร็ว คุณกิตอายุมาศเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว รายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจะเข้าสู่กองทุนเด็กกำพร้า ซี อี โอ บริษัทมิราเคิล หนึ่งหกหนึ่งแปด กับบรรยากาศในงานการมอบรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดย Rmix ได้รับรางวัลคุณภาพผลิตภัณฑ์ไทยยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทมิราเคิล หนึ่งหกหนึ่งแปด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจเครือข่ายขายตรง จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ ออกณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานใหญ่มิราเคิล หนึ่งหกหนึ่งแปด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เลขที่ สองห้าเจ็ดหนึ่ง อาคาร เอ็ม ดี คลินิก ถนนลาดพร้าว แปดห้าถึงแปดเจ็ด เปิดบรรยายวันพฤหัสและวันเสาร์ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เรามาดูเรื่องราวของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องของความชรา เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความชราได้นะคะ อายุขัยของคนเรานะคะ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี มันก็เดินหน้าไปนะคะ เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่มีงานวิจัยใหม่นะคะ เราสามารถชะลอวัย แล้วก็ย้อนวัยได้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผลการวิจัยโดยดอกเตอร์เดเนียล ลุสแมน ท่านเขียนไว้ว่าความชราเป็นโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถป้องกันและบำบัดได้ ได้ตีพิมพ์ในวารสาร The New England ด้วยการประกาศผลการทดลองในคนแก่ อายุ หกสิบเอ็ด ปีถึง แปดสิบเอ็ด ปี จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน สามารถฟื้นความเป็นหนุ่มสาวได้ราว ยี่สิบ ปี ภายในระยะเวลา หก เดือน ด้วยการใช้โกรทฮอร์โมน เอช จี เอช หรือ Human Growth Hormone โกรทฮอร์โมนคืออะไร โกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมใต้สมอง ต่อมพิทูอิตารีแกน จะมีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตและควบคุมการทำงานต่างๆ ของอวัยวะมนุษย์เรา เมื่อเราอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ระดับโกรทฮอร์โมนจะเริ่มหลั่งน้อยลง สังเกตได้ว่าเราจะหยุดการเจริญเติบโตแค่อายุ ยี่สิบ ปี ทุกๆ สิบ ปี การหลั่งของโกรทฮอร์โมนเราจะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเราอายุประมาณ หกสิบ ปี จะหลั่งเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง และการลดลงของโกรทฮอร์โมนจะทำให้สภาวะการแก่ตัวของร่างกายเราเพิ่มขึ้น พลังงานจะถดถอย สมรรถภาพทางเพศจะเสื่อม ไขมันจะเพิ่ม กระดูกจะพรุน ผมก็จะหงอกก่อนวัย เรามาดูตามกราฟ เขาบอกว่าโกรทฮอร์โมนจะลดลงเมื่ออายุเรามากขึ้น อายุเรา ยี่สิบ ปี ระดับโกรทฮอร์โมนเราจะขึ้นสูงสุด สามสิบ ปีค่อยๆลดลงมา สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี แทบจะหมดเลย แต่ก็มีข่าวดีก็คือว่าร่างกายเราสามารถต่อต้านโรคและซ่อมแซมตัวเองได้ เมื่อมีระดับโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้น ร่างกายสามารถฟื้นความเป็นหนุ่มสาวได้ สิบถึงยี่สิบ ปี เมื่อเพิ่มระดับของโกรทฮอร์โมนให้สูงขึ้นติดต่อกันเป็นเวลานานถึง หก เดือน การเพิ่มระดับของโกรทฮอร์โมนในร่างกายทำได้อย่างไร วิธีที่หนึ่ง ฉีดหรือการกินโกรทฮอร์โมนสังเคราะห์ วิธีนี้จะต้องทำโดยการมีแพทย์นะคะ ควบคุมเท่านั้นนะคะ ถ้าฉีดมากเกินไปมันก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะ อาจจะมีอาการนูนหรือปูดหรือผิดสัดส่วนได้นะคะ วิธีที่หนึ่งนี้ก็คือค่อนข้างจะเห็นผลแล้วก็ชัดเจนนะคะ รวดเร็ว แต่ข้อเสียของเขาก็คือมันอาจจะมีผลข้างเคียงนะคะ เพราะมันสังเคราะห์มา และก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือราคาค่อนข้างจะสูงมากนะคะ วิธีที่สองนะคะ ด้วยการกินสารอาหารประเภทกรดอะมิโน เข้าไปช่วยทำให้ต่อมใต้สมองเราหลั่งโกรทฮอร์โมนแบบธรรมชาตินะคะ กรดอะมิโนที่สำคัญก็คือมี แอล-อาร์จินีน แอล-กลูตามีน แล้วก็ไลซีนนะคะ กรดอะมิโนสามตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นปุ๋ยของต่อมใต้สมองเรานะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะ สารอาหารที่สำคัญใน Rmix ของเรานะคะ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ แอล-อาร์จินีน แอล-กลูตามีน แล้วก็ แอล-ไลซีน นะคะ แล้วก็มี blackcurrant resveratrol และสเต็มเซลล์แอปเปิล ส่วนประกอบสำคัญใน Rmix ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ แอล-อาร์จินีน สารสกัดมาจากถั่วขาวนะคะ ประโยชน์ของ แอล-อาร์จินีน นะคะ หนึ่งก็คือช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และทำให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความดันกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนะคะ ได้รับออกซิเจนมากเพิ่มขึ้นนะคะ ลดความเครียดทำให้นอนหลับลึกหลับสบาย แล้วก็สุขภาพจิตดี ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ความรู้สึกทางเพศ ส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหลั่งของโกรทฮอร์โมนนะคะ และตัวที่สองนะคะ ส่วนประกอบสำคัญใน Rmix ก็คือตัว แอล-ไลซีน นะคะ ไลซีนนี่เป็นหนึ่งในแปดของกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ร่างกายมนุษย์เราไม่สามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนตัวนี้ได้นะคะ ต้องมาจากการบริโภคอาหารเสริมนะคะ หน้าที่ของ แอล-ไลซีน นะคะ ตัวแรกก็คือช่วยในการดูดซึมพวกแคลเซียมนะคะ แล้วก็การก่อตัวของคอลลาเจนที่จะไปช่วยพัฒนาเรื่องของกระดูกนะคะ ปรับสมดุลช่วยให้หลอดเลือดเราแข็งแรง และช่วยทำให้ร่างกายต่อต้านโรคไวรัสเชื้อไวรัสนะคะได้ดีเช่นพวกโรคเริมโรคงูสวัดอันนี้จะค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลย ส่วนประกอบสำคัญใน Rmix ตัวที่สามนะคะก็คือ แอลกลูตามีนนะคะ ประโยชน์ของแอลกลูตามีนนะคะก็ข้อแรกก็คือช่วยลดอาการอ่อนล้า ช่วยกระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมน แล้วก็ช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงขึ้น กลูตามีนจะช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวซึ่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง เป็นอาหารให้สมองและลดภาวะตึงเครียด ช่วยลดอัตราการทำลายเซลล์กล้ามเนื้อ ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญนะคะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานให้ร่างกายเราสูงขึ้นลดพวกไขมันต่างๆให้ลดลง แล้วก็ยับยั้งเม็ดสีผิวและกระตุ้นการทำงานของเม็ดสีผิวสีอ่อนทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู ต่อมาส่วนประกอบตัวที่สี่นะคะตัวเลสวาราทอน ตรงนี้นะคะทางการแพทย์นะคะได้เพิ่งค้นพบสารตัวนี้ประมาณสองปีมานี่เองนะคะที่ผ่านมานะคะได้พบนะคะว่าที่ผิวเปลือกองุ่นและเม็ดในขององุ่นและพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะมีปริมาณสารเลสวาราทอนสูงมากๆนะคะ จากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่องสามก็ได้พูดถึงสารเลสวาราทอนว่าพบอยู่ในไวน์แดงและมีคุณสมบัติพิเศษในการต่อต้านโรคมะเร็งและก็โรคเบาหวาน ดอกเตอร์เดวิดซินแคร์ศาสตราจารย์ด้านพันธุกรรมศาสตร์แห่งมหาลัยฮาร์วาร์ดได้กล่าวจากงานวิจัยพบว่าสารตัวนี้ได้พบในไวน์แดงมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภทสองสารนี้จะไปกระตุ้นโปรตีนในร่างกายและเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทำงานดีขึ้นนะคะและยังมีคุณสมบัติพิเศษในการต่อต้านความชรานะคะ จากรายงานองค์การอนามัยโลกยืนยันถึงสารเลสวาราทอนนะคะลดอาการเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและก็ต่อต้านอนุมูลอิสระยับยั้งการสะสมคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ ศูนย์มะเร็งแห่งชาตินครลอสแอนเจลิสพบว่าสารนี้มีฤทธิ์บีบเนื้อร้ายให้หดตัวเล็กลงและทำลายให้หายไป นักวิทยาศาสตร์จากมหาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบันวัยทองของสหรัฐพบว่าสารนี้ช่วยป้องกันโรคตับและก็โรคเบาหวาน ทดลองในหนูนะคะทดลองก็ลดน้ำหนักในหนูได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ควบคุมการเผาผลาญของไขมันและทำให้อายุยืนยาว ส่วนประกอบสำคัญในตัวที่ห้าก็คือสเต็มเซลล์จากแอปเปิลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สเต็มเซลล์หรือที่เรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิด เป็นตัวอ่อนที่พร้อมจะเจริญเติบโตและแบ่งตัวขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนแปลงเพื่อทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง เซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของมนุษย์จะทำหน้าที่เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจหรือเซลล์สมอง เซลล์เหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะไม่มีเซลล์ใหม่มาทดแทน แต่ในขณะเดียวกันร่างกายของคนเราก็ยังมีเซลล์อีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถเจริญเติบโต โดยสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเหล่านี้สามารถพัฒนาไปที่เซลล์ที่ทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงได้ ข้อมูลจากนายแพทย์วรวุฒิเจริญศิริ การรักษาด้วยสเต็มเซลล์กำลังได้รับความนิยมในฐานะความหวังใหม่ของวงการแพทย์ที่สามารถรักษาโรคร้ายและโรคเรื้อรังได้หลายชนิด เช่น ทาลัสซีเมีย ลิวคีเมีย อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน อัมพาตไขสันหลัง กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และโรคเบาหวาน เป็นต้น สเต็มเซลล์จากแอปเปิลของเราคือพันธุ์อันไวเลอร์นะคะ เป็นแอปเปิลที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ทางเหนือของสวิตนะคะ สามารถคงความสดถ้าเด็ดออกมาจากต้นนะสามารถตั้งได้ถึง สี่ถึงหก เดือน และถ้าอยู่บนต้นถ้าเกิดมีแมลงหรือมีค้างคาวมากินสักครึ่งลูกอย่างเงี้ย ก็ตัวเขาเองสามารถสร้างเนื้อเยื่อทดแทนจนเต็มใบได้นะคะ ส่วนประกอบตัวที่หกคือ blackcurrant ประโยชน์ของ blackcurrant คือทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ป้องกันเส้นเลือดเปราะ เส้นเลือดขอด และเส้นเลือดตีบ ป้องกันไม่ให้ดวงตาเป็นต้อ และป้องกันวุ้นในตาและจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัย และลดอาการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้นะคะ Rmix เป็นสเปรย์นะคะ พ่นใต้ลิ้นกระดกลิ้นขึ้นนะคะ แล้วพ่นที่โคนฟันตรงนี้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า สเปรย์ แล้วอมไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนนอนตื่นนอนหรือตอนท้องว่างอะไรก็ได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำงานของ Rmix นะคะ พ่นใต้ลิ้น สองถึงห้า สเปรย์แล้วอมไว้นะคะ กระดกลิ้นขึ้นพ่นมาที่โคนฟันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เขาจะดูดซึมนะคะ ผ่านเส้นเลือดฝอยไปยังต่อมใต้สมองนะคะ และที่สำคัญตรงนี้นะคะ ก็คือมันไม่ผ่านขบวนการย่อย เมื่อต่อมใต้สมองได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะ เขาก็จะผลิตโกรทฮอร์โมนได้ แล้วส่งโกรทฮอร์โมนลงมาที่ตับนะคะ แล้วตับจะแปลงสภาพตัวนี้มาเป็นตัว ไอ จี เอฟ วัน นะคะ ก็ insulin growth factor วันนะคะ ตัวแรกก็คืออินซูลินที่ผลิตจากตับทำหน้าที่เผาผลาญน้ำตาล อันนี้ก็ไปที่เบาหวานโดยตรงนะคะ ก็คือไปช่วยทำให้ตับเราแข็งแรง และผลิตอินซูลินของตัวเองได้ดักจับน้ำตาลเบาหวานจะดีขึ้นนะคะ G ก็คือ growth hormone ที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต F ก็คือองค์ประกอบ เอาสองตัวนี้นะคะ I กับ G มารวมกันนะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยฟื้นฟูแก้ไขเสริมสร้างทุกระบบของร่างกายนะคะ เนี่ยค่ะ หน้านี้จะตอบโจทย์ว่าทำไมรักษาได้ทุกโรคจริงๆ เราไม่ใช่ยาวิเศษรักษาทุกโรคนะคะ แต่ตัว ไอ จี เอฟ วัน จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูแก้ไขเสริมสร้างทุกระบบที่เรามีปัญหาอยู่ให้กลับมาแข็งแรงและสมบูรณ์ใหม่นะคะ ร่างกายเรามีทั้งหมด สิบ ระบบนะคะ ก็ระบบประสาทไขสันหลังนะคะ ระบบฮอร์โมน ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบย่อยอาหาร ระบบกระดูกข้อต่างๆ ระบบผิวหนัง ตาหูคอจมูก ระบบหายใจ ระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ระบบขับถ่ายไต แล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะคะ สิบ ระบบนี้ตัว ไอ จี เอฟ วัน ตัวนี้นะคะ จะเข้าไปควบคุมนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูแก้ไขให้กลับมาแข็งแรงใหม่นะ อันนี้เปรียบเทียบระหว่างอาหารเสริมทั่วไปและนาโนสเปรย์นะคะ ถ้าอาหารเสริมทั่วไปนะคะ เรากินจากปากแล้วลงกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะคะ แล้วมีกระบวนการขับถ่ายตรงนี้นะคะ แล้วจะดูดซึมไปใช้งานยังต่อมใต้สมองนะคะ แล้วลงมาที่ตับแล้วมาที่เซลล์ ถ้านาโนสเปรย์นี้เราพ่นจากใต้ลิ้นแล้วมันจะดูดซึมจากใต้ลิ้นส่งไปยังต่อมใต้สมองนะคะ และส่งที่ตับทั้งเซลล์นะคะ ตรงนี้ไม่ผ่านกระบวนการย่อยนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบนะคะ การดูดซึมนะคะ ฝั่งอาหารเสริมทั่วไปจะดูดซึมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกนั้นขับทิ้งนะคะ แต่ถ้านาโนสเปรย์เราจะได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเราไม่ผ่านกระบวนการย่อย แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง อันนี้คือความแตกต่างกันนะคะ แล้วถามว่าทำไมต้องพ่นใต้ลิ้นนะคะ ตรงนี้มีตารางเปรียบเทียบนะคะ วิธีการนำเข้าสู่ร่างกายและอัตราการดูดซึมนะคะ มีที่มาจากหนังสืออ้างอิงทางวิชาการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์โลกเขียนไว้นะคะ ถ้าเราบริโภคในรูปของเม็ดกับน้ำนะคะ จะดูดซึมได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในรูปของแคปซูลเจลจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำธรรมดานะคะ อมใต้ลิ้นจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสเปรย์พ่นใต้ลิ้นนะคะ อันนี้คือจะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมใช้สินค้าและรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ ทั้งหมดคือคุณภาพและประโยชน์ของสินค้า Rmix นะคะ ได้สุขภาพดีและชะลอวัย อย่าลืมมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักและตัวคุณเองนะคะ นาฎอนงค์ ตันติหาชัยผู้บรรยายค่ะ ขอบคุณค่ะ